นรธีเกลี่ยเส้นผมสีดำสลับแดงของภรรยาด้วยความสับสน ถึงเขาจะเป็นคนหัวเก่า ชอบอะไรเก่าๆ ผมสีดำ ผู้หญิงเรียบร้อย แม่บ้านแม่เรือน แต่พออยู่ร่วมกันกับเธอได้ไม่นาน อะไรก็ตามที่เป็นรงรอง กลับค่อยๆกระเทาะเปลือกของความยึดมั่นถือมั่นที่ห่อหุ้มหัวใจเขาไว้ จะว่าไปผมสีแดงก็น่ารักดี เธอทำงานบ้านไม่สะอาด ทำอาหารไม่ได้เรื่องก็ไม่ใช่ปัญหา เขามีเงิน เขาจ้างสาวใช้มาทำให้เธอได้ ชายหนุ่มลูบแก้มนิ่มๆด้วยความเสน่หา ก่อนจะลูบปลายนิ้วลงมาจับไม้กวาดขนไก่ออกจากมือนิ่ม ปลายนิ้วมือของเขาสะดุดแหวนทองคำขาวประดับทับทิมและเพชรที่เป็นแหวนประจำตระกูลของเขาเอง แม่มอบให้นพวินมั่นหมายกับเธอ เมื่อเขาต้องมาเข้าพิธีแต่งงานแทน แหวนวงนี้ก็ยังถูกนำมาใช้เพราะเป็นของสำคัญ เห็นแหวนนี้ทีไรก็คิดถึงตอนที่เธอเป็นคู่หมั้นน้องชายทุกที ตอนที่เธอเป็นผู้หญิงต้องห้ามสำหรับเขา งาม ชายหนุ่มกระซิบเรียก พร้อมกับเกลี่ยปลายนิ้วโป้งที่แก้มนิ่ม รงรองสะดุ้งตื่น ลืมตามองเขาสลึมสลือ หญิงสาวงุนงงด้วยความง่วงงุนว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอนอนตรงนี้ แล้วทำไมนรธีถึงมานั่งอยู่ใกล้ชิด จนแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ก่อนจะคิดขึ้นมาได้ว่า เมื่อเฉิดกับฉายกลับไปตอนเที่ยง เธอก็อาบน้ำอาบท่า สวมเสื้อผ้าที่เขาชอบ คือปิดหมดตั้งแต่ลำคอจรดปลายเท้า รงรองตั้งใจว่าจะแต่งตัวถ่ายรูปอัพลงอินสตาแกรมให้นรธีเห็นซะหน่อยว่า เนี่ย เธอทำงานบ้านอยู่นะ แต่พอถ่ายรูปแล้ว แต่งสีอัพไปแล้วก็ง่วง ง่วงง่วง เลยกะว่าจะนอนพักสักงีบ แต่ต้องตื่นก่อนเขาจะกลับบ้าน เธอเลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอน5 โมงเย็น แต่นี่นาฬิกายังไม่ทันปลุก เธอก็ลืมตามาเห็นเขาแล้วเนี่ย หรือว่าจะเป็นความฝันกันนะ พอคิดได้ดังนั้น เรียวปากอิ่มก็บิดเป็นรอยยิ้มหวาน เธอยกมือขึ้นลูบไล้ใบหน้าสักระคายของเขา อดคิดไม่ได้ว่า ขนาดในความฝัน ตอหนวดของเขายังจักจี้มือดีจัง แล้วรงร้องก็ทำในสิ่งที่นรธีคาดไม่ถึง คือขยับใบหน้ามาใกล้ แล้วจูบเขาที่ริมฝีปากอย่างนุ่มนวล พี่ทีทำหน้าที่พี่ชายให้งามมาทั้งชีวิตแล้ว ไม่คิดจะทำหน้าที่สามีบ้างหรอคะ?